กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายไว้สุขุสุคนเนาะมื้อนี้มาพบกับสาวกิ่งอีกแล้วเนาะจากช่องกิ่งสาวนาทรายเนาะมื้อนี้สาวกิ่งกับพาทุกคนมา ตำข้าวก่ำเนาะ ข้าวก่ำเนาะพี่น้องเฮาก็สิตำข้าวก่ำเนาะเฮาบ่สีคันสีและสีมันสิออกเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เลยสิตำเอาเนาะมาเริ่มกันเลยพี่น้อง ก็ตักข้าวนะ นี่พี่น้อง ใส่ครกไปเลยเห็นบ่ควันซิ่งๆนี่พี่น้องคายเลยโคตรคายเลยนี่เฮาสิใส่เป็นนะ เฮาก็สิเอา ด้ามเสียมต่ำนะพี่น้องคันสิเอาซะมันใกล้หูดังแล้วคายมันสิเข้าปากเข้าดังแล้วเฮาสิเฮ็ดให้เฮานั้นมีอาการไอและกระจามนะพี่น้องคอแห้งเป็นบางครั้งคราวเนาะ เราเองก็สิตำเลยนะพี่น้องเนาะตำสิแหละ อืม เฮาบ่ได้มีครกคือตะกี้เขาเจ้าตำนะพี่น้องเฮาก็เลยต้องไปตำมาสิเนาะ เพราะว่า คันสิไปสีเอาสีมันสิร้อนสิลอกนะเฮาก็อยากกินแบบว่าคือตะกี้หั้นนะพี่น้องแต่บ่มีครกคือตะกี้แล้ว เฮาก็ต้องตำแบบนี้นะพี่น้องเนาะ ตำไปเลย แบบคือใส่ตอนยังน้อยเนาะตะกี้เขาเจ้าตำโคกตีนเด้พี่น้องโคกใหญ่ๆแล้วเขาเจ้าก็มีไม้เด้ไปแล้วเขาก็เหยียบไปสิเหยียบสิแล้วมันก็พังลงไปสินะ เคยไปตำข้าวกำบ่หรือข้าวเหมาแหละเนาะ กับแม่เนาะแต่ยังน้อย โคตรคักเลยพี่น้องตอนเขาเจ้าจกจกจกในวังโคกค่ะเด้แบบ เขากินกับแล่นไปจกแล้วเขาเจ้าก็ตำมือกับมันแล้วก็ <laughs> แล้วก็หายจนบัด <laughs> แล้วก็หายจนบัดนะ ตอนแรกก็คือแบบว่าที่เราจะฟังกันเนาะตำ กับน้องคนหนึ่งเนาะลูกเอ้ยลูกน้องแหละรุ่นราวคราวเดียวกันนะแต่ว่าเขาเกิดก่อนบ่หลายเดือนเนาะ ตำแบบสอตีนสอมือเขาวันซุ่มยิงแม่ค่ะนะ แบบ เพิ่นตำอยู่ก็อยากไปจกนะเห็นเพิ่นจกคือสิคักกว่าก็เลยแล่นจกคนละทางกับลูกเอ้ยลูกน้องที่สาวกิ่งว่าไปเนาะแล้วก็จกจกแล้วก็ตอนอิดมันก็บ่ถึกมือนะคะเนาะแบบเฮ็ดให้ยามมานะพี่น้อง แล้ววันนี้ บัดที่สองบัดที่สามเลยเฮ็ดมือจนบุ้ม <laughs> มือจนบุ้มเนาะพากันไห้ว่าสั่นจะง่าย เพิ่นก็ว่านั่นแหละบากบ่พักความอย่างประมาณนี้นะแต่ก็เออ บ่ได้มึนบ่ได้ บ่ได้มึนนะ บ่ได้มึนเลยนะ เขาก็ตำวนไปนะพี่น้องเคี่ยวมาใส่ข้าวก่ำตอนเขาตำตอนนี้ อยากตำแบบว่าครกแบบนั้นเลยพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่า ยุคนี้แล้วยังมีอยู่ใส่นะ บ้านนาทรายนี่บ่มีนะเบิดบ้านเบิดเมืองนี่ เราอยากลองไป สัมผัสบรรยากาศ เก่าๆเนาะรำลึกความหลังวันนี้นะ แต่ก็บ่มีแล้วครกแบบนั้นเขาเจ้า ว่าปวกกินหมดแล้วนะ ก็มาตั้งในดินเลยพี่น้อง ก็ยังแต่ครกมาสิ ก็ตำได้นะแต่มันเมื่อยนิดหน่อย มันเมื่อยนะพี่น้อง แต่ก็พอได้นะเพราะว่า อยาก แล้วพี่น้องวันนี้ก็ฮอดตอนที่ ข้าวนี่มันเริ่มแหลกแล้วนะพี่น้องอ้ายเป็นตอนที่กิ่งโคตรดีใจเลยพี่น้องเอ้ยดีเนาะสวรรค์ <laughs> เขาก็สิเทลงไปพัดนะอ้าขี้ดิน เทลงไปพัดกันเลยนะพี่น้องอืมคาดการว่าเขาตำสองเทือก็น่าจะได้ได้เอาไว้เลยนะพี่น้อง แบบแล้วนะคกนี้ก็สิพัดเลยนะพี่น้องเนาะมันตำตา <laughs> มันตำตาเนาะเขาก็สิพัดไปเลย โอ้พี่น้องเห็นบ่ออกโคตรหลายเลยเอากระพัดไปเนาะโคตรควันเลย นี่พี่น้องสาวกินกระพัดกระด้งเป็นเด้อ <laughs> เอที่มันมุนแล้วเขาเอิ้นว่าเขาบ่ายข้าวโคกกับเม็ดใหญ่นะพี่น้องจ้ะนี่นะพี่น้องตามบาทแรกนะตามสองบาทกับพ่อพัดอีกบาทหนึ่งแล้วก็แล้วเลยนะพี่น้องครกนี้บ่งามดอกแต่พัดเข่าเป็นเด้อพี่น้องกันเด้มาลองคกเลยบอกว่าลายอยาห้างนะนี่เฮ็ดไปซิกระเป็นอีกพี่น้องโอ้เก่งอยู่ดีเนาะนี่เนาะพี่น้องมันก็สิเบาวอดๆเลยนะบัดนี้นักคก <laughs> หลังจากพัดบัดแรกไปเนาะมันก็สิค่อนข้างสิออกหลายแน่คิดว่างูครบนะพี่น้องกินที่จริงยุง <laughs> งูมันสิมาคบคนมาจากไหนเราก็ตามต่อไปเนาะเราต้องสาระมากๆเพราะว่าเราเป็นคนบ่ค่อยมีสาระอยู่แล้วเราก็ต้องพยายามเฮ็ดตัวให้มีสาระอ้าพี่น้องอื้อสาวกิ่งรู้สึกว่ามันสิแหลกแน่แล้วนะนี่เขาก็จะเอาไปผัดกันนะเนี่ยนี่ฝีมือพี่น้องแต่ว่ามันก็สิอยากมุนเลยเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังนะพี่น้องรับได้ขอแค่มันมีสีแน่หน่อยหนึ่งอืมเอาก็เอากระด้งมานะแล้วก็เทใส่โคกนี่กะนักแห้งนะพี่น้องน้องหนึ่งนี่ย่อบ่จะขึ้นมันนักเขียงกระดกกระเดียนักเอียงปานนั่นนะมันใหญ่คือว่าละเขาก็สิพัดอีกนะพี่น้องลงไปทางไหนหนอพัดแบบนี้มันเก็บเข้าเปลือกที่มันยังโบแหละแล้วก็ใส่ถ้วยเลยนะแบบนี้ค่ะอ่ะมันมาทางนี้นะลมเลยถอยนะพี่น้องถอยกับหวานซ้ำกันเลยพัดกระด้งนี่รู้สึกว่าจะเซียนขึ้นมาเล็กน้อยนะหลังจากที่ไม่ได้ผัดมาถึงเติบแล้วพวกไปตำข้าวกำแต่โดนแล้วนะพี่น้องก็สิพัดกระด้งเป็นนี่ก็ย้อนตำข้าวกำนี่เลยพี่น้องเลยสิพัดข้าวเหมาไปบ่เลยทั้งข้าวเหมาทั้งอีหยังไปกุเก็บอัตพืชตะพือเนาะแบบซูซี่นะอยากลองเบิ่งแต่นะแต่กี้แบบแม่เห็นแม่พัดคิดว่ามันเท่นะ <laughs> แต่จริงมันเมื่อยแขนเอากับพัดวนไป ใกล้เลยนะพี่น้อง ใกล้สิรอดแล้ว โคตรดีใจเลย หลอดแล้วก็ไปจักเนี่ย หลอดแล้ว นี่พี่น้อง นี่ฮักเครื่องฮักกลางแน่กระยามันเนาะพี่น้อง ก็แบบไปสีให้มันสิเป็นสีขาวกว่านี้เนาะนี่ตำกระหล่อนทำนี่กระยามันเนาะพี่น้องเนาะ เราก็สิมาเก็บข้าวกากกันเนาะ ก็สิเก็บออกนะพี่น้องตัวแบบนี้ ตัวมันยังเป็นกระเปลือกอยู่ เราก็จะเก็บออกนะอ้าดำเดี๋ยวเอาเข่านี่เล็บดำไปเลย เราจะเก็บให้เป็นไก่กินนะพี่น้อง หานะพี่น้องหากระเปลือก นับมาท่ายมันท่ายมือเป็นเก็บสิบัดนี้ หากระเปลือกนะพี่น้อง นี่เห็นแล้วแบบนี้นะ นี่ แล้วก็ทิ่มไปนะทิ่มให้เป็ดให้ไก่เท่านี้แหละ เกี่ยวเป็ดเกี่ยวไก่ค่ะพี่น้อง หากันนะ เนาะ เมื่อกี้นี่เห็นแวบๆนี่ แล้วก็ทิ่มไปนะให้เป็ดนี่แหละอ่ะในการเก็บข้าวกากนี่มันต้องใส่แบบ นางตาอันย่อนยานแท้เนาะพี่น้อง <laughs> แบบใส่งานนางตาอันย่อนยานแฮงเอากะ หาบ้างนะพอมันเปิดตลอดพัดอีกครับมัน อ๋อนั่งพัดก็เป็น คาดการณ์ว่ามันน่าสิเบิดตอนเนาะพี่น้องเขาก็จะเอาถ้วยมาเทใส่นะ เอาถ้วยมาเทใส่พี่น้องเอาไปนะ ถ้วยมาเทใส่ไปนี่ นี่พี่น้อง เทลงถ้วยเลยเนาะ โอ้ยยันเหียเด้เออบ่เคยเห็นมาสินะ นี่ พี่น้องเฮ้ย เก่งนะเราอ่ะเออยันเดเพียงพันย่องตัวเองบัดนี้ พอได้อยู่นะนี่ซ้ำนี่ ก็แบบไปสีแห้ง สีมันบ่ยั่งเลยนะพี่น้องคือคือว่าแหละ ดำกระบอ ดำกระบออันเป็นอย่างนะพี่น้องขนาดขาวกำยังมีคนอยากค่ะนะ <laughs> อ่ะเสียบอ่ะนี่เรียบร้อยนะพี่น้อง นี่ โอ๊ยภูมิใจนะพี่น้องเนาะ เอาเนาะพี่น้องมื้อนี้กะ สาวกิ่งสิขอโตไปตำ ข้าวก่ำนี่ให้มันแล้วก่อนเนาะ คันแบบ ถ่ายไปนำตำไปนำสาวกิ่งคือว่ามันสิแบบลาซาไปเล็กน้อยเนาะ แต่สาวกิ่งก็สิขอไปตำข้าวก่ำมาแล้วเนาะแล้วสาวกิ่งสิมาถ่ายตอนหนึ่งแล้วก็ตอน ปรุงแต่งเนาะว่าสาวกิ่งสิเฮ็ดเมนูหยังสำหรับข้าวก่ำอันนี้ ก็ถ้าไปเบิ่งตอนหนึ่งกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
อ่าพี่น้องในการเป็นการหนึ่งแล้วเนาะสาวกิ่งก็ได้แบบเป็นหนึ่งมาเรียบร้อยแล้วสาวกิ่งก็สิซอยเลยเนาะพี่น้องเนาะเอา เอาใส่ตะหลิวเนาะซอยพี่น้อง ซอยใส่กระซ้ำเลย นี่ป้อโคตรควันเลยพี่น้อง <laughs> ฮ้อนแรงนะ นี่โอ้คักพี่น้อง หอมนะอ้าข้าวกากเลยพี่น้องเก็บเอาก่อน ก็มีสองอันพุ่นนี่ พี่น้อง <laughs> เอาเก็บออกไปนะอ่ะ ก็ใส่ต่อไป โอ้ยอยากซีมังเดซีมังกัน อ่ะฮอต อืม กลมกล่อมพี่น้อง จุดกลางแล้วหนึ่ง <laughs> อืม อืม มีอีกแล้วนะเนี่ย เอาออกนะมาเลยเลยอืม นะพี่น้องหลังจากนั้นเราก็จะใส่เกลือลงไปเนาะซ้ำเนี่ย เกลือลงไปอืม อ่าน้ำตาล <laughs> น้ำตาลจะละลายนะเนี่ย เขี่ยลงนะพี่น้องช่วงนี้น้ำตาลมันแพง แล้วก็เอาน้ำตาลลงไปนะพี่น้องนี่ น้ำตาลประมาณนี้เลยเขาเช็ดหวานเขากำนะพี่น้องมันบอกว่าเขาเอิ้นนั่นนี่บอก อ้าพี่น้องงามแม่งสีแบบ สีเหลืองกับสีนี้เข้ากันนะโคตรงามเลย สวยนะพี่น้องวันนี้ เราต้องสวยแต่ตอนที่ข้าวยังร้อนอยู่เนาะพี่น้องเพราะว่ามันสิได้ละลายไวเนาะถ้าแบบข้าวมันบ่ร้อนแล้วเราไปซอยใส่แล้วแบบ มันสิเฮ็ดนะ น้ำตาลนั่นละลายแล้ว เราเวลาเรากินมันสิแยะนะพี่น้องแบบหย่ำมันสิเค็ดเค็ดแขว ซอยไปแล้วนะพี่น้องจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะ จนกว่ามันสิทั่วกันเนาะ นี่ โอ๊ยควันควัน แล้วก็จะใส่มะพร้าวลงไปนะพี่น้องมาเลย นี่ ใส่มะพร้าวลงไป เออ มะพร้าวนี่แม่นเฮาขูดแล้วนะพี่น้อง ก็ใส่ลงไปเลย เออ เราก็จะขลุนให้มันเข้ากันเนาะอ่า พี่น้องเคยกินบ่หวานข้าวก่ำนี่ แซ่บเลยพี่น้องใครได้กินก็คือติดใจแห้ง ดำแต่กันนัวเด้อเพิ่นว่า <laughs> ดำแซ่บเลยพี่น้องเลย เอาเนาะพี่น้องแล้วเราก็สิชิมเบิ่งหลังจากที่เราเห็นแล้ว นี่หวานข้าวก่ำนะพี่น้อง
ในวาดบดปีที่ไข่นี่กับไข่เลยบ่นี่ไปยืนปนตู้มาที่ได้ก็เล่นน้ำไปดำเนี้ย
อืม
ยากอะไรเมื่อน่ะบัวจากไม้ว่ะไข่ข้าวเดียวก็เล่นเอ็ดให้ไม่น้อยนึง
แซ่บนะพี่น้อง มันหวานกำลังดีแล้วก็มันตัดรสมันๆแบบน้ำมะพร้าวอะนะแล้วก็เค็มหน่อยๆแบบใส่เกลือลงไปด้วยค่ะ แซ่บนะพี่น้อง ถ้วยนี้ให้ สิบคะแนนแล้วนะ <laughs> เฮ็ดเองกันย่องตัวเองนะพี่น้องเนาะ ใครที่เคยกินหวานข้าวก่ำสิฮู้เนาะว่ามันแซ่บ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะ ถ้าใครมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวกิ่งเฮ็ดคลิปต่อไปได้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้มันขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้อง